นำไปไม่ได้ บุญคือความสุขอันเกิดแต่การ ทำความดีที่ตนได้สร้างขึ้นมาเอง บุญเป็นของเฉพาะตัว แก่ผู้กระทำเท่านั้น บุคคลเมื่อมีบุญอยู่ประจำสันดานแล้ว ใครจะมาลักเอาไปไม่ได้ ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม ถึงมหาโจรก็เถอะ ก็ไม่สามารถ ลักเอาได้เช่นกัน เพราะว่าบุญนี้ ย่อมติดอยู่กับ ตัว เหมือนเงาตามตัว ถึงแม้ตนยังมีชีวิตอยู่ บุญก็ยังติดอยู่กับตัว แม้สิ้นชีวิตไปแล้ว บุญก็ยังติดตามไปอำนวยผลด้วย บุญคือความสุขกายสบายใจ เป็นชื่อของผลแห่งการกระทำคุณงามความดี บุญอันจะเกิดขึ้น ได้ด้วยอาการสามอย่างคือ 1. บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล 2. บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน 3. บุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนา บุคคลผู้กระทำบุญอยู่เนืองนิด ย่อมมีชีวิตที่สูงกว่าคนธรรมดา ดำรงชีวิตอยู่โดยสุขกายสบายใจ ตลอดเวลา ยังมีชีวิตอยู่แล้วเมื่อสิ้นชีวิตไปแล้ว ก็ได้รับความสุข คือ มีสุคติเป็นที่ไป บุญคือความสุข กายสบายใจ เป็นชื่อของผลแห่งการกระทำคุณงามความดี เมื่อบุคคล สั่งสมบุญให้เกิดมีมากขึ้น แล้วย่อมจะอำนวย ความสุขแก่ผู้กระทำ ทั้งภพนี้และภพหน้า อนึ่งบุคคลจะสั่งสมบุญไว้ ได้ก็ด้วยวิธีการสามอย่างคือ 1. การให้ทาน 2. ด้วยการรักษาศีล 3. ด้วยการเจริญภาวนา เมื่อประกอบอยู่เนืองๆ บุญ ก็ย่อมจะ เพิ่มพูนมากขึ้น บุญคืออริยทรัพย์ อันเป็นคุณงาม ความดีที่มีในสันดาน อย่างประเสริฐ ที่บุคคลควรแสวงหา ให้มีประจำไว้ในสันดาน เมื่อมีอยู่ติดตัวแล้ว จะอำนวยประโยชน์และความสุข มาให้อย่างมากมาย แล้วยังเป็นที่พึ่งที่ยึดถือ ไม่ให้ตกไปในทางที่ชั่ว ให้ดำรงอยู่แต่ในทางที่ดี ตลอดเวลา ที่ยังมีชีวิตอยู่ และเมื่อจะไปใน โลกหน้า แล้วบุญก็ยังเป็นที่พึ่ง ที่ยึดถือให้ไปสู่ภพภูมิที่ดีอีกด้วย การทำบุญทุกอย่าง ต่างก็เกิดความสุขด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้น บุคคลควรหมั่นทำบุญอยู่เสมอ เมื่อมีโอกาส ด้วยอาการให้ทาน รักษาศีล และเจริญภาวนา บุญก็คือ จะเพิ่มพูน ยิ่งขึ้น เหมือนตัวปวก ก่อจอมปลวกฉะนั้น จงอย่าทำบาป อันเป็นความชั่ว ซึ่งมีแต่จะนำแต่ความทุกข์ มาให้ บุญนั้น เมื่อเพิ่มพูนมากขึ้น ย่อมจะอำนวยประโยชน์อย่างมหาศาลแก่ผู้กระทำ ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ก็สมควรแก่เวลา ขอลงคงไว้เพียงเท่านี้ ให้ทุกๆคนมีสุขภาพแข็งแรง ด้วยกันทุกๆคนเถิด เอวังก็มีประกาศฉนี้
สา
สาธ
ธุ
ุ